ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะคนดีมีคุณธรรมเนี่ยมีทุกวงการนะคะ มีทุกสาขาวิชาชีพ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะ คนทำความดีเนี่ยทำได้ทุกเรื่องทุกอาชีพ ทุกวันนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราก็เป็นศิลปินนะคะ มีชื่อเสียงมานาน ถ้าใครเอ่ยชื่อบอกอ๋อ แต่อาจจะไม่เคยเห็นตัวจริง หรืออาจจะไม่ได้ออกมาพบสื่อหรือไม่ได้ออกมาเผยตัวเองมาประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะ ศิลปินที่เป็นนักเขียนที่บอกว่าคนเขียนหนังสือสื่อสร้างสรรค์ค่ะ ขอต้อนรับคุณไมตรี ลิมปิชาติ สวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ต้องแสดงความยินดีนะคะ
อ๋อครับ
ปีนี้ได้รับรางวัลสื่อสร้างสรรค์ดีเด่น
ครับ
ในฐานะที่เขียนเรื่องเป็นนักเขียนมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆก็ประมาณ30 40กว่าปีฮะ
40 กว่าปีแสดงว่าเขียนหนังสือตั้งแต่อายุน้อยๆ
ครับครับ
20 กว่า
ไม่น้อยฮะอายุ 30ก็เขียนช้าครับแต่ว่า
30 30 ก็เริ่มเขียน ตอนนั้นที่เรียนอะไรมาคะ หรือมีแรงบันดาลใจอะไร จบมาทางด้านนี้หรือยังไงคะ
คือ คือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะฮะตั้งแต่อยู่นครครับ
ชอบอ่านหนังสือแต่เดิมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ค่ะ
นะครับอยู่นครแล้วก็เป็นคนอ่าน
ค่ะ
พอเราอ่านเยอะๆเราก็ ทำให้เราอยากเขียนหนังสือ
ค่ะ
ก็แค่นั้นนะสั้น
เล่มแรกนี่เป็นแนวไหนคะ เรื่องแรกที่เราเขียน
ๆเรื่องสั้นครับ
เรื่องสั้น
<coughs> ครับทั่วไป
ส่วนใหญ่เรื่องสั้นแล้วก็ไปส่งตามนิตยสารเหรอคะสมัยนั้น
ครับ ครั้งแรกนี่ส่งหนังสือฟ้าเมืองไทยอะฮะของคุณ
อ๋อค่ะ เราเขียนเป็นเรื่องสั้นที่เกี่ยวกับเรื่องบู๊หรือว่าเรื่องรัก หรือว่าเป็นเรื่อง สืบสวนฆาตกรรม หรือว่าเรื่อง ลึกลับไงคะตอน
เรื่องสั้นเรื่องแรกนี่แปลกนะฮะเป็นเรื่องโสเภณี
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ของผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ค่ะเพราะตอนนั้นเรา ยังอายุน้อยเราก็มีมุมมองตรงนี้ที่น่าสนใจแล้วก็เอามาเขียน
อายุน้อย ครับ ครับ ครับครับ ครับเป็นเรื่องแรกครับ
ค่ะ เรื่องสั้นนี่เขียนกี่หน้าครับตอนนั้น
ตอนนั้น
ที่ส่งฟ้าเมืองไทย
ประมาณ2หน้า3หน้าเพราะว่าเป็นคอลัมน์ที่พี่อาจินปัญจพันธ์นะซึ่งเป็นบรรณาธิการเนี่ย
2หน้า 3 หน้า ค่ะ ค่ะ
ท่านกำหนดว่า ไม่ต้องยาวนักนะครับแล้วก็เขียนเรื่องอะไรก็ได้ครับ
ค่ะ ให้จบในตอนค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องสั้นมันควรจะกี่หน้าแต่จำได้ว่าไม่เกิน3หน้า
ไม่เกิน3 หน้า
แล้วส่งไปถึงก็ได้ลงเลยครับ
ได้ลง แล้วทีนี้ต้องลงทุกสัปดาห์หรือไงคะ รายปักษ์รายสัปดาห์หรือยังไงคะ
เป็นรายสัปดาห์แต่ไม่ได้ลงทุกสัปดาห์นะฮะ
รายสัปดาห์ อ๋อแล้วแต่เราส่งไป
เพราะเรื่องสั้นนี่มันหมุนเวียน
ค่ะ
คือในฉบับนี้มีเรื่องเดียว
ค่ะ
ทีนี้
ก็มีนักเขียนอื่นๆที่เขาเลือก
ครับ บรรณาธิการนี่ก็จะเลือกเรื่องที่
ค่ะ
ที่เห็นว่าเหมาะสมของแต่ละสัปดาห์ลงครับแต่ก็ได้ลงบ่อยครับ
ค่ะ ทีนี้ตอนนั้นเรายังไม่มีชื่อเสียงใช่ไหมคะครั้งแรกใช้ชื่อนี้เลยไหมคะ
ใช้ชื่อนี้เลยฮะ
ตอนนั้นคนยังไม่รู้จัก
ไม่มีใครรู้จัก
ก็เป็นมือใหม่สมัครเล่น
ครับมือใหม่ส่งไปทางไปรษณีย์ครับ
ส่งไปอ๋อค่ะก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ไม่มีฮะแล้วก็
ค่ะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
พอลงแล้วถึงตอนไปรับค่าเรื่อง
ค่ะ
ถึงได้รู้จักฮะ
ค่ะตอนนั้นเนี่ยค่าเรื่องคงไม่ได้กี่สตางค์เพราะว่าในยุค40 ปีที่แล้ว
ตอนนั้น 50 บาทเอง
50 บาท
<laughs> ครับ
50 บาทแต่สำหรับตอนนั้นค่ะใช่
ก๋วยเตี๋ยวนี่2 บาทนะก๋วยเตี๋ยวชามละ2 บาทครับผม
ค่ะเราก็นั่งรถไปรับค่าเรื่องค่ะ
ครับไปรับค่าเรื่อง
ทีนี้เดือนหนึ่งอะค่ะจะส่งได้ลงสักกี่ฉบับ
คือพอเราลงฟ้าเมืองไทยเนี่ยฮะก็ขยายไปส่งไปลงชาวกรุง
หมุนเวียนไป ค่ะ ค่ะ
นะสยามรัฐ
อ๋อค่ะ
สตรีสารนะครับ
ค่ะ
ลาลานานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ นึกชื่อไม่ค่อยได้นะแต่เกือบหลายฉบับฮะ
ค่ะ
ส่งไปส่วนใหญ่ได้ลงฮะ
ได้ลง
เป็น
แล้วหลังจากเรื่องแรกพอเรื่องต่อๆมาแนวไปแนวไหนคะบู๊ไหมคะหรือยังไง
คือพอเราเขียนเรื่องแรกเสร็จ ก็ไปรับค่าเรื่อง พี่อาจินปัญญพันธ์ซึ่งถือว่าเป็นครูในการเขียนหนังสือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเฮ้ยไมตรีเนี่ยทำงานอะไร ก็บอกว่าอยู่ประปา
อ๋อเป็นข้าราชการเหรอคะ
ครับ เป็นรัฐวิสาหกิจนะฮะครับ
รับราชการ รัฐวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจทำงานการประปา
ครับ ครับ
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่ฮะกับประปานครหลวง
นครหลวงกรุงเทพด้วยค่ะ
ครับครับ ทีนี้ก็เลยเขียนพี่อาจินก็บอกเขียนเรื่องประปามาดิเป็นผูกเป็นเรื่องสั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ ชุดน้ำประปาเรื่องสั้นชุดน้ำประปาเนี่ยได้ลงที่ฟ้าเมืองไทยตลอด
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับเดือนหนึ่งเรื่องหนึ่งบ้าง2 เดือนเรื่องบ้างครับ
ค่ะเราต้องผูกเรื่องขึ้นมา
ครับ ครับ
เรื่องจริงหรือเป็นเรื่องแต่งคะ
ส่วนใหญ่จริงครับ <coughs> เพราะตัวเองเป็นทำงานประปาใช่ไหมฮะ
อ๋อส่วนใหญ่จริง ค่ะค่ะ
ก็เขียนเรื่องจริงฮะ
ค่ะ
ก็เรามาเสริมแต่งบ้างก็เหมือนเรื่องคนอยู่วัดเนี่ยฮะครับผม
อ๋อค่ะ ในบรรดาที่เขียนมาทั้งหมดถึงวันนี้นี่เกือบ40
ครับ
ปี30 กว่าปี39 ปีบอกก็เริ่มเขียนอายุ30โอ้ 40 ปี40 กว่าปี
ครับ ครับ 40ปีแล้วครับ
มีเรื่องไหนที่แบบ <tsk> เป็นเรื่องชิ้นโบแดงแล้วก็ได้รับรางวัลในเรื่องนั้นทำให้คนรู้จักไมตรี ลิมปิชาติเนี่ยเรื่องไหนคะ
อ๋อ คือผมนี่เป็นคนเขียน เยอะ
ค่ะ
เรื่องสั้นนี่ก็ประมาณสัก ร่วม300กว่าเรื่องนะครับ
อ๋อค่ะ
เยอะฮะหลายชุดนะชุดข้าราชการชุดคนอยู่วัดชุดอะไรเนี่ยเยอะแยะนะครับ
ๆค่ะ ค่ะ
ชุดประปา แล้วยังเขียนนวนิยายนะครับ
ค่ะ
ที่ได้เป็นละครทีวีอย่างความรักของคุณฉุยด็อกเตอร์ครกเยอะแยะนะฮะ
อ๋อค่ะๆ
<coughs> แล้วก็ ถ้าถามว่าชอบเรื่องไหน ก็คงตอบยากครับเพราะเราเขียนเนี่ยเราก็ต้องชอบใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะๆ
แต่ที่พบความสำเร็จที่สุดนะถ้าคิดว่าสำเร็จนะก็คือเรื่องคนอยู่วัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่เราจะพูดต่อไปครับ
ตอนที่อยู่วัดตอนนั้นอยู่วัดอะไรนะคะ
วัดบุพาราม
ค่ะ
ครับ
แล้ว
แล้วก็ อยู่ธนบุรีนะฮะครับ
อ๋อค่ะๆ
แล้วก็ ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเราได้ประหยัดคือเอาเงินที่เราจะต้องเสียค่าหอพัก
อืม ค่ะ
มาผูกปิ่นโต
อ๋อค่ะ
กับเพื่อนแล้วก็แบ่งกันกิน
อ๋อค่ะๆค่ะ
นะครับ ก็เท่ากับประหยัดเพื่อนเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ครับผม
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็เรามาเรียนที่ก่อสร้างอุเทนถวาย
<laughs> ครับ
แล้วเพื่อนก็เรียนธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ครับ
แต่เรามาไกลกว่าสิคะถ้าจากวัดบุปผารามมา
ก็นั่งรถเมล์
ค่ะ
แต่เพื่อนบางทีเขาเหนื่อยกว่า
ค่ะ
เพราะเขาไม่ค่อยมีสตางค์เขาเดินไปโรงเรียน
ทีนี้ คนอยู่วัดที่ได้รับความนิยมเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งคนไม่ค่อยรู้หรือไงคะสิ่งที่เราเขียนถึงอะค่ะ
คือที่เขียนถึงนี่นะตอนนั้นเนี่ย พอเขียนลงฟ้าเมืองไทยนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เขียนเรื่องประปาจนรู้สึกเบื่อตัวเอง
อ๋อค่ะๆมันซ้ำๆแล้ว
ครับว่า ครับเราเอาชีวิตเราที่ผ่านมาก็คือเป็นเด็กวัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเขียนเรื่องเด็กวัดเนี่ย
อืม
ไปส่งที่ฟ้าเมืองไทยก่อนนะฮะ
ค่ะ
พี่อาจินก็บอกว่าไม่เอาเอาเรื่องประปา เพราะว่าไม่อยากให้เราเปลี่ยนเท่าไหร่
<laughs> เหมือนเดิมอีก อ๋อค่ะๆค่ะ
นะครับ ก็เลยตัดสินใจส่งไปที่หนังสือชาวกรุง
ค่ะ
ที่คุณประมูลอุณหทูปเป็นบรรณาธิการนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านเขียนเรื่องจันดารานะครับ
ๆอ๋อค่ะๆ
แล้ว ชาวกรุงสมัยนั้นเนี่ยถ้าผู้ใดได้ลงเรื่องสั้นนี่ถือว่าเกิด นะครับเพราะลงยากมากฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะๆแล้วหนังสือเขาขายดี
ลงยากมาก ขายดีฮะเป็นหนังสือรายเดือนที่ขายดีที่สุด
ค่ะๆอ๋อค่ะ
มันมีคู่ชาวกรุงสยามรัฐ
ค่ะ
สมัยหม่อมคึกฤทธิ์นะฮะ
แล้วชาวกรุงนี่เขาให้เราตอนละเท่าไรคะ
ตอนนั้น250 บาท
อ๋อเยอะดีเยอะนะคะเยอะขึ้นค่ะ
ครับเยอะขึ้นครับเยอะขึ้น เพราะอย่างที่ว่านะฮะก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง2
ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยจบในเดือนตอนหนึ่งก็จบหรือว่าต้องต่อ
นะครับ ไม่ฮะจบอย่างคนอยู่วัดนี่จบเป็นเรื่องสั้นจบเป็นตอนตอนไป
เป็นเรื่องสั้น ตอนๆก็ดีค่ะคนก็จะได้อ่านแล้วสรุปได้เลยค่ะ
นะครับ ครับครับ แล้วพอ ลงที่ชาวกรุงนี่นะก็มันไม่ใช่ง่ายนะฮะส่งไป 2 ตอนได้ 2 เรื่องนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ได้ลงฮะ
อ้าวค่ะ
ไปลงเรื่องที่
ค่ะ
3พอลงเรื่องที่3เนี่ยบก.เขียนจดหมายมาหา
ค่ะ
บอกว่าได้ไปเอาเรื่องที่1ที่2มาอ่านใหม่
อ๋อค่ะ
ก็บอกดีนี่ ก็ลง
อ๋อค่ะ
ที่เราก็เลยได้กำลังใจเรื่องชุดคนอยู่วัดก็เลยเขียนตลอดจนกระทั่งได้เป็นเล่มฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะๆแล้วก็เลยมีคนอยู่วัดหลายตอนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ไม่ฮะ
ค่ะ
นี่ ที่เอามาให้ดูทั้งหมดนี่นะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมี40กว่าเล่มนะ
ๆอ๋อค่ะ
พิมพ์40กว่าครั้ง
แต่ละ
นะครับ
เล่มไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะคนละเรื่อง
ซ้ำกันหมดเลยฮะ
เนื้อเรื่องเดียวกันหมดเลยเหรอคะอ๋อค่ะๆ
ครับหมดนะฮะ ที่นี่บางส่วนที่ค้นมาได้
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็พิมพ์มาตลอดนะฮะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้มีส่วนมากจะพิมพ์เองส่วนมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ระยะแรกก็มีสำนักพิมพ์
ค่ะ
คนอื่นไปที่พอขายได้ถึง 700,000 เล่ม
อ๋อค่ะ
ก็มีสำนักพิมพ์
อ๋อค่ะ
อะไรเนี่ย คนรู้ใจนะฮะมาขอซื้อไปพิมพ์
ค่ะ อ๋อค่ะๆอ๋อ
ครับ คือประวัติเยอะคนอยู่วัดประวัติยาวมาก
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเนื้อหาทุกเล่มซ้ำกันหมด
ทุกเล่มเหมือนกันหมดทั้งหมดมี 15 เรื่องฮะแต่พิมพ์ทั้งหมด40กว่าครั้ง
อ๋อค่ะ 15 เรื่องค่ะ ค่ะ
แล้วพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 2519 พิมพ์มา 45 ปีแล้วนะ 44 ปีแล้ว
45 แล้วตอนนี้ยังเขียนอยู่ไหมคะเรื่องสั้น
ไม่ค่อยได้เขียนฮะเพราะ
แล้วเรื่อง นิอะไรนิยายอะไรก็ไม่เขียนแล้วเหรอคะตอนนี้เรียกว่าวางปากกาไปแล้ว
ไม่ได้เขียนนะ ไม่เชิงวางนะแต่ว่าเขียนกะไว้พิมพ์เป็นเล่มไปเลย
อ๋อค่ะ
เพราะว่านิตยสารต่างๆหยุดหมดนะฮะ
อ๋อค่ะๆเล่มนี้เป็นเล่มที่เป็นภาษาอังกฤษใครแปลให้คะ
สยามรัฐก็หยุดอะไรก็หยุดไปหมด <coughs> ครับ แปลจากคนอยู่วัดนะคนชื่อคุณสตีเฟนสตีฟหรืออะไรอาจจะออกเสียงผิดนะฮะ
อะไรใช่ อ๋อ เขาก็เอามาทำให้เป็นภาคภาษาอังกฤษให้
คือนี่เป็นฝรั่งนะฮะเขามาอยู่เมืองไทยนาน
ค่ะ
นานจนกระทั่งอ่านหนังสือไทยได้
อืมค่ะ
แล้ววันหนึ่งนะฮะที่คุณสตีฟหรือสตีเฟนเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าไปร้านหนังสือ
ค่ะ
แล้วไปเลือกหนังสือมาเล่มหนึ่ง คือคนในผ้าเหลือง
ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่เล่มนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่านแล้วชอบก็เลยแปลภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปขายอยู่ที่นิวยอร์ก
อืม
แล้วขายได้
ค่ะ
ท่านเลยติดต่อกลับมาตอนนี้ตอนที่แปลนี่ไปอยู่ที่นิวยอร์กแล้ว
ค่ะ
ก็ขอคนอยู่วัดไปแปล
แล้วคนในผ้าเหลืองใช่ของคุณไมตรีไหมคะ
ครับ ของผมเหมือนกันนะแต่ไม่ได้เอามานะฮะเพราะวันนี้จะพูดเรื่องคนอยู่วัด
อ๋อค่ะ ค่ะ คนอยู่วัด
อย่างเดียว
ค่ะค่ะ
นะครับ
จริงๆพูดได้หลายอย่างนะคะเพราะว่าการที่คนจะอยู่มาถึงวันนี้40ปีเนี่ยต้องไม่ใช่เพราะเรื่องคนอยู่วัดอย่างเดียวแน่นอนเพราะว่าได้ยินชื่อจากหลายเรื่องที่ผ่านสื่อที่ผ่านสายตาเพราะตอนเด็กๆก็เป็นนักอ่าน
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าที่ได้รับรางวัลประชาวดีเนี่ยเขาได้รับเพราะหนังสือเรื่องคนอยู่วัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะเน้นหนังสือเรื่องคนอยู่วัด
ค่ะแต่จริงๆต้องให้คนไปหาอ่านอีกหลายเรื่องไงคะที่ผลงานเพราะว่าสิ่งเหล่าเนี้ยก็เป็นเหมือนพรสวรรค์
โอ้โห ครับขอบคุณนะ
เป็นเหมือนประสบการณ์
ครับ
จึงต้องให้คนที่ดูรายการเราอะค่ะ
ครับ
เขาต้องดูเรื่องอื่นๆด้วยซึ่งอยากจะเรียนถามว่ามีเล่มไหนที่อยากแนะนำนอกจากคนอยู่วัดโอเคอันเนี้ยคือผ่านคณะกรรมการเป็นที่ประจักษ์ว่าเรื่องเนี้ยสื่อสร้างสรรค์ดีเด่นให้มุมมองแง่คิดให้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอ่านแต่เรามีเรื่องอื่นๆอีกค่ะ
มีครับ
ค่ะที่
มีอย่างยกตัวอย่าง
ค่ะ
เรื่องที่ได้รับรางวัลนะฮะก็คืออย่างเรื่องดร.โครก
ค่ะ
นะครับ
ดร.ครกอันนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเกี่ยวกับนวนิยายนะครับ
อ๋อค่ะ
คือทั้งได้รับรางวัลจากกระทรวงศึกษาธิการที่ประกวดหนังสือรางวัลดีเด่นนะครับ
ๆค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ได้ทำเป็นภาพยนตร์
อ๋อค่ะๆค่ะ
นะสร้างเป็นภาพยนตร์ นะครับแล้วเรื่องความรักของคุณฉุยก็เป็นทีวีช่อง
ค่ะ
7มั้งฮะ
ค่ะ
ที่คุณอนันต์บุญนาคแสดง
อ๋อค่ะๆค่ะ
นะครับ แล้วยังมีเรื่อง พบรัก ช่อง 3มีเรื่องถึงคราวใจเฮงหลายเรื่องมากเป็นนวนิยายนะครับส่วนสารคดีก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เขียนอย่างคนในผ้าเหลืองนะ
ค่ะค่ะ
ที่ได้รับการแปล
ค่ะๆที่ฝรั่งเอาไปแปล
นะฮะ แล้วยังมีพวกบทความต่างๆเขียนเยอะฮะเขียนประวัติบุคคลของพี่ถวัลย์ดัชนี
ค่ะ อ๋อค่ะ
มนุษย์ต่างดาวถวัลย์ดัชนีนะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะต้องพูดเพราะว่ารายการเนี้ยคนดูจะได้เออ
เขียนครับ ครับ ครับ ครับ
เขียนเรื่องเดียวได้รางวัลคือเดี๋ยวไม่เข้าใจบอกไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเราผลิตสื่อสร้างสรรค์ดีๆมาเยอะแยะแต่บังเอิญเรื่องคนอยู่วัดเป็นเรื่องที่ได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการแต่ไมตรี
<laughs> ครับ ครับ
ลิมปิชาติมือนี้ชื่อนี้เนี่ย
ครับ
ทำอะไรมาเยอะแยะนะคะ
ครับ
แล้วสิ่งที่ สะท้อนสังคมแล้วรู้สึกว่าเมื่อไปสร้างเป็นภาพยนตร์ไปสร้างเป็นหนังแล้วไปสร้างเป็นละครแล้วเนี่ย feedback กลับมาดีคือเรื่องอะไรคะ
คือ ที่กลับมาดีนะฮะก็รู้สึกความรักของคุณฉุยนะฮะ
ค่ะ เป็นตลกเหรอคะเรื่องนี้
ครับเป็นเรื่องตลกแต่ได้ข้อคิดนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะๆ
คือใช้ความซื่อ
เพราะตอนนี้คนชอบแบบนี้คือไม่อยากอะไรเครียดมากค่ะ
ครับ ครับ ก็ได้เป็นทั้งละครนะฮะแล้วก็ได้เป็นภาพยนตร์
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้มีนิดเดียวคือใช้ความซื่อ ชนะความรัก
ค่ะ
นะฮะคือผู้ชายซื่อๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พระเอกนะครับ
อันนี้เราประสบการณ์เห็นใครมาแล้วเอามาเขียนหรือว่าคิดขึ้นมาเอง
มีฮะเอาเพื่อนมา
อ๋อเอาเพื่อนมาค่ะ
คือผมนี่จะเอาประสบการณ์ของเพื่อนของคนรู้จัก
แล้วเอามาเขียนแล้วก็มาแต่งเติมค่ะ
มาเขียน แล้ว ครับแต่งเติมประกอบกับของเราไปบ้างนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณไมตรีนี่ทำงานที่ประปาจนเกษียณไหมคะ
เพื่อว่า จนเกษียณครับ
อ๋อหลังแต่ว่าเขียนหนังสือก็ควบคู่กับการทำงาน
ก็ ครับครับ
แล้วแม้แต่หลังเกษียณจากการประปาแล้วก็ยังเขียนหนังสืออยู่
เขียนครับ
ทุกวันนี้ยังเขียนอยู่
ก็เขียนแต่น้อยลงเพราะว่ามีที่ลงไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันจริงๆแล้วตอนนี้มานั่งวาดรูปมากกว่า
อ๋อค่ะ
ก็ได้แสดงภาพศิลปะไป7 ครั้งเลยนะฮะ
อ๋อค่ะๆเป็นของคนเดียวหรือร่วมกับคนอื่นคะ
คนเดียวฮะคนเดียวกับร่วมคนอื่นด้วยมากกว่า7 ครั้ง
ค่ะ
ของคนเดียวฮะ
อา
ล่าสุดนี้ก็แสดงที่
เป็นภาพสไตล์ไหนคะ
สไตล์นามธรรมฮะเขาเรียกนามแอบสแตรครับนามธรรม
อ๋อค่ะนามธรรมค่ะ ค่ะ
ก็ล่าสุดนี้ก็แสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับผม
อ๋อค่ะๆค่ะ
เขาวาดรูปมาตอนนี้
ก็
ครับ
ทำให้เราสบายใจหรือว่าทำให้เรามีความสุขกับการทำงานเขียนหนังสือวาดรูป
ครับ คือมาค้นพบโดยตนเองนะว่าวาดรูปกับเขียนหนังสือนี่มันเหมือนกันคือต้องวางพล็อตเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาเจอกระดาษว่างๆ เวลาเขียนหนังสือนะฮะเพราะเขียนกับลูกลื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำไงถึงให้กระดาษสีขาวเนี่ยเป็นอักษรของเราเราก็เขียนนึกจนจินตนาการ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราวาดรูปมีเฟรมสีขาวเหมือนกันนะแล้วมีสีอยู่ข้างๆ
ค่ะ ค่ะ
สีนี่คือตัวอักษร
ค่ะ
นะครับที่จะป้ายลงไปให้สร้างความรู้สึกให้คนดู
ค่ะ
ก็คล้ายๆกันนะฮะเขาก็มีความสุขเหมือนกัน
คล้ายๆกัน ต้องเรียนถามคุณไมตรีว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึงวันนี้
ครับ
อยากเรียนถามว่าวันนี้จากมุมมองสายตาของคนที่เป็นนักเขียนเป็นคนผลิตสื่อ สื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหลายเนี่ยนะคะรวมทั้งภาพวาดเนี่ย สังคมวันนี้เปลี่ยนไปไหมคะจากคนมองของ ในฐานะที่เป็นศิลปิน
สังคมมันก็คงเปลี่ยนไปแน่นอนครับ
ค่ะ
ก็ เขาไม่แน่ใจว่า เขาจะชอบอ่านหนังสือคือเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยอ่านหนังสือ
ใช่ค่ะ
เขา
ลงหนังสือพิมพ์ปิดไปเยอะ
พูดผิดไปฮะ คนอ่านหนังสือแต่ไปอ่าน
เนาะ ไปอ่านในมือถือในยูทูบ
ในมือถือแต่ถ้าหนังสือเป็นเล่มเนี่ย
ไม่อ่าน
คิดว่าอ่านน้อย
ค่ะ
เพราะบางวันนี้เรานั่งรถไฟฟ้ามา เห็นเด็ก เปิดหนังสืออ่านนี่ผมต้องแอบถ่ายรูปด้วยความโอ้โหตื่นเต้น
ตื่นเต้นเกือบจะไม่มีแล้ว
ใช่ไหมฮะเพราะส่วนมากจะนั่ง
จิ้มมือถือ
ก้มจิ้ม
ค่ะ
ถ้าคนไหนที่อยู่ในรถแล้วอ่าน โอ้โหเรารู้สึกเป็นภาพ
ค่ะ
<laughs> ที่ตื่นเต้นนะก็ถ่ายรูปไว้ครับ
ค่ะ ทีนี้พอสังคมเริ่มเปลี่ยนไปค่ะคนทำงานสื่อเนี่ยสมมุติว่าวันนี้อยากจะเขียนอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะ เค้าโครงก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะเพราะวิถีชีวิตคนเปลี่ยนบริบทเปลี่ยน
ครับ ครับ คน เด็กรุ่นใหม่เขาจะไม่เขียนผ่านสื่อสิ่งพิมพ์เขาจะเขียนผ่านสื่อ
ค่ะ ค่ะ
ตามที่รู้นะฮะแต่เนื่องจากคนรุ่นเก่าแบบผมเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ถนัดที่จะเขียนผ่านสื่อมือถือ
ค่ะ
นะใช้คำว่าสื่อมือถือนะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันคนละสมัย
เราก็ยังใช้ลูกลื่นเขียนใน
ครับ
ในนั้นค่ะ
ก็อย่างไม่ต้องอะไรมากขนาดที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยประมาณหนังสือ 8-90 เล่มนี่นะฮะ
ค่ะ
ยังพิมพ์ไม่เป็นเลยจะเขียนลูกลื่น
แล้วมีคนเอาไปพิมพ์ให้อีกทีเหรอคะ
คือภรรยาครับ
อ๋อค่ะๆต้องมีผู้ช่วย
<laughs> ภรรยาพอดีครับภรรยาเขา
ค่ะ Rewriter
ครับ
<chuckles>
เขาเป็นอาจารย์และเคยเป็นครูภาษาไทย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ช่วยแก้อะไรให้บ้างเกี่ยวกับคำผิด
ค่ะ
เพราะผมเด็กอาชีวะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนหลังมาได้เรียนปริญญาก็ทีหลัง
ๆค่ะ
แต่ตอนเป็นนักเขียนยังเป็นเด็กอาชีวะอยู่
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ก็ ภาษา เกี่ยวกับคำผิดคำถูกนะฮะก็
ค่ะ
ปัญญาก็ช่วยแก้ให้
ค่ะ
ซึ่ง จริงๆแล้วเรื่องของงานศิลปะนี่คำผิดคำถูกเนี่ยมาแก้ทีหลังได้ถ้า สมมติภรรยาไม่แก้ให้เราก็มาเปิดได้แต่ตอนเขียนเนี่ยเราต้องเขียนให้ลื่นนะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าให้ลื่นออกไปค่ะ
ให้ลื่นถ้าเราไม่นั้นเราสะดุด
สะดุดค่ะค่ะ
ครับสะดุดครับ
ค่ะ วันนี้ เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมา อยากจะบอกอะไรกับคนรุ่นใหม่คะอยากจะบอกอะไรกับคนที่ศิลปิน เพราะวันนี้หลายคนก็ยังเอาเรื่องเก่าๆมาสร้างเป็นละคร
ครับ
นะคะที่เขาบอกว่าละครย้อนยุคละครพีเรียดหรือแม้แต่หยิบยกบางเรื่องนิยายบางเรื่องขึ้นมาเขียนเนี่ยค่ะ เราอยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านี้ว่าเขาควรจะมองมุมยังไงหรือว่าวันนี้สังคมอย่างที่เมื่อกี้เรียนถามว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากดูอะไรเขาอยากเสพอะไรแนวไหน
บางทีมันก็คาดยากเหมือนกันนะคาดยากเหมือนกัน
ใช่ค่ะค่ะเพราะเมืองไทยทำอะไรก็เจ๊งใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็เคยคุยกับคนที่เขาสร้างภาพยนตร์นะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าเขาบอกเนี่ยหนังสือไอ้ภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระโขนงได้เงิน
ค่ะ ค่ะสร้างไม่รู้กี่ตอนค่ะ
แต่เรามาสร้างซ้ำ เจ๊ง
ค่ะ
มันไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรตอนนี้ลำบากนะฮะ
อะไรค่ะ ค่ะคาดเดายาก
ไม่ได้ตัวเองคาดเดายาก
คาดเดายาก
แต่ศิลปินนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าคนที่ชอบเรื่องงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนหรืองานวาดรูป
ค่ะ
ต้องทำตามนิสัยของตัวเอง
ไม่ใช่ทำตาม
ใช่ใช่
ความต้องการของสังคมค่ะ
ใช่ ถ้าสังคมเกิดต้องการถือว่าเราโชคดี
ค่ะ ค่ะ
อย่างเนี้ยตอนนี้มาวาดรูปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสังคมเขาโอ้แหมไมตรีนี่มาแปลกดีนะ
ค่ะ
รูปนี้ดีนะอะไรเนี่ย เราถือว่าเราโชคดีแต่เขาปุ๊บเขาดูแล้วรับไม่ได้เราก็โชคร้ายไป
ค่ะ เขียนรูปมากี่ปีแล้วคะ
ก็19 ปีแล้วฮะเพราะ
19 ปีที่วาดรูปเนี่ยขายรูปได้เยอะไหมคะ
จบเกษียณฮะ ก็พอสมควรเลยมีกำลังใจไงฮะ
อาค่ะๆขายได้
ส่วนมากขายได้นะครับ ขายได้แต่ว่า
แล้วก็ได้ราคาดี กว่าเขียนหนังสือไหมคะ
ก็มี จริงๆแล้ว ถ้าคิดเป็นคุณค่ารูปเนี่ย
ค่ะ
รูปนี้ ได้ดีกว่าเยอะเลย
อ๋อค่ะ
อย่างสมมติเราเขียนเรื่องสั้นได้ 2,000 บาทนี่นะ
ค่ะ
รูปเนี่ยรูปเราอาจขายได้ทั้ง 50,000 30,000 อะไรเงี้ยนะ
อ๋อค่ะๆๆดีกว่า
ครับรูปเดียวเราเขียนอาจจะวันเดียวเราได้ทั้ง 50,000
ค่ะส่วนใหญ่เป็น
แต่ไม่ใช่หมายทุกรูปนะ
เข้าใจค่ะแต่หมายความว่าบางรูป
หมายถึงบางรูปครับครับ
ทีนี้เราเขียนเป็นแบบสีน้ำมันหรือ abstract หรือว่าเป็นสีน้ำ
สมัยนี้เขา เรียกจริงๆเป็นสีน้ำแต่เขาเรียกอะคริลิก
อะคริลิกค่ะเรียกอะคริลิกแล้วใช้เกรียงหรือใช้พู่กัน
อะคริลิก เหตุผลก็ ครับ ใช้หมดอะนิ้วก็มี
อ๋อ อ๋อค่ะๆเสียดายวันนี้ไม่ได้เอานั่นมาค่ะ
พู่กันก็มีแล้วก็ฟองน้ำ ครับ ก็ไม่ได้เอานั่นมาแต่มีหนังสือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีหนังสือ ไม่ได้เอามาเสียดายครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอาจจะเอามา insert ในภาพอีกทีก็ได้เดี๋ยวส่งเป็นไอ้นั่นเข้ามาค่ะ
ครับครับ ครับครับ เดี๋ยวเป็นหนังสือแล้วก็ถ่ายรูปลงไป
ค่ะๆๆ
ก็การวาดรูปมันดีกว่าเขียนหนังสืออยู่อีกอย่างก็คือว่า
ค่ะ
รูปนี่มันเป็นสากลนะ
ค่ะ
หมายว่าคนแขกคนนิโกฝรั่งจีนดูรูปได้
ฝรั่งใครก็ดูรูปแล้วชอบใจค่ะ
ดูรูปชอบไม่ชอบทันทีแต่หนังสือเนี่ย
ค่ะ ต้องอ่านแล้วเข้าใจค่ะค่ะ
ต้องแปล อย่างเขาฝรั่งมาอ่านของไมตรีลิมปิชาติเนี่ยมันอ่านไม่ออกฮะใช่ไหมฮะมันต้องแปล
ค่ะ ค่ะ
แต่รูปนี่ไม่ต้องแปลมองก็ดีกว่าตรงนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ
ครับ
ดิฉันได้คุยกับคุณไมตรี ลิมปิชาตินะคะศิลปินที่สร้างสรรค์งานในเรื่องการ เขียนเรื่องนะคะเริ่มจากเรื่องสั้นเรื่องนิยายเรื่องชีวิตจริงของคนในสังคมอะไรต่างๆจนมาถึงวันนี้บอกเป็นนักวาดรูปด้วยสิ่งที่ดิฉัน ชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือคุณไมตรีบอกว่า คนที่จะเขียนหนังสือก็ตามคนที่จะวาดรูปก็ตามต้องวาดจากความชอบของตัวเอง ต้องเขียนจากความชอบของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันถ้าเป็นศิลปินเนี่ยก็คือคิดอะไรก็ทำออกมาสื่อออกมา ไม่ใช่ว่าเขียนตามความชอบของสังคม เขียนตามความชอบของคนซื้อเรื่อง เพราะอย่างนั้นมันก็เหมือนถูกกำหนด
ครับ
มันก็ไม่ใช่ freehand มันเป็นการตีกรอบมาให้เราทำใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันนั้นก็จะไม่ได้
ครับ
มันก็จะสะดุดใช่ไหมคะมันก็
ครับเพราะศิลปินนี่มันไม่ใช่ รับจ้าง
มันมาบีบเค้นออกมาไม่ได้
นะครับ ครับ ไม่ใช่คนเขามาจ้างว่าคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อาใช่ค่ะๆแต่สมัยนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะบอกว่าเขียนพล็อตให้หน่อยอยากได้เรื่องประมาณนี้ก็เล่าเรื่อังมาหรือบางทีก็ไปคัดลอกซีรีส์
ที่ คร บ ครับ ครับแต่
ของต่างชาติมาแล้วก็มาแปลงใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ก็บางครั้งก็น่าเห็นใจคนศิลปินคนนั้นเหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะต้องการเงินต้องการเลย
ค่ะๆต้องการเงินค่ะ
แต่ถ้าความรู้สึกแท้ๆเราต้องออกจากใจเรา
ค่ะ
ไม่ว่าเขียนหนังสือหรือวาดรูปเนี่ย
ค่ะ
ต้องแบบเราฮะ
เขาเรียกว่าต้องมีแรงบันดาลใจ
ครับ
ต้องเป็นความพอใจด้วยนะคะ 3นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้คุณไมตรีพูดฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการมีทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วก็แฟนยูทูบเยอะมากเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ต้องแบบเรา ครับ <laughs> ก็ ยังไงอ่ะ ก็ คิดว่า ไม่รู้อยากจะฝากแต่อยากจะบ่นนะฮะหรืออยากจะมีความต้องการนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องการแรกก็คือว่าทำไงถึงให้คนหันมาอ่านหนังสือเป็นเล่มใหม่
ค่ะ
นะครับ ทราบว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้เริ่มมีคนกลับมาอ่านหนังสือเป็นเล่มนะคนรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คืออ่านหนังสือจากสิ่งพิมพ์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้ว ทำไงถึงให้กลับมาและส่วนเรื่องของการวาดรูปศิลปะเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากให้ บ้านคือสังเกตนะฮะเมื่อไม่กี่วันเนี่ยจะดู เขาส่ง บ้านของมหาเศรษฐีมาให้ดู
ค่ะ
ทั้งหมดมีประมาณ10หลัง
อ๋อค่ะ
เป็นเจ้าสัวเศรษฐีทั้งนั้น
ค่ะๆๆ
นะครับ ราคาเป็นร้อยล้านหลังหนึ่ง
ค่ะค่ะ
แต่ ในบ้านเนี่ยไม่มีภาพศิลปะเลย
อาค่ะ
ก็ทำให้รู้สึกว่า จริงๆอ่ะนะบ้านที่มีราคาหรือไม่มีราคานะแต่ถ้ามีงานศิลปะ
ค่ะ
ไปไว้ที่ห้องรับแขก ห้องนอน
ค่ะ
ห้องอะไรแล้วแต่นะแม้แต่ห้องน้ำ
ค่ะ
ก็น่าจะ ก็อยากตั้งความหวังว่า
ค่ะ
ทำไมไอ้ความรู้สึกอันนี้มันช่วยได้นะฮะ
ค่ะ
ช่วยได้จริงๆว่าคนไปที่บ้านเนี่ยถ้าเห็นภาพศิลปะเนี่ย จะช่วยทำให้บ้านมีค่าขึ้นนะ
ค่ะ
คือพูดอันนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเราอยากจะขายรูป
ค่ะ
แต่เพียงแต่ให้เห็นว่างานศิลปะมันควรจะอยู่กับ ทุกแห่ง
ค่ะ
หรือว่าห้องรับแขกก็ควรจะมีหนังสือ
คนส่วนใหญ่จะเป็นภาพคนภาพครอบครัวภาพตัวเองภาพความสำเร็จ
ครับ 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 ใช่ครับ
จะไม่ค่อยสนใจกับ
ครับ
ศิลปะ
ครับ
เท่าไร
ครับ
นะคะ
ก็นี่คือความอยากกันนะความต้องการว่า แล้วเชื่อไหมฮะถ้าเราอย่างเนี้ยไปที่ห้องทำงานของผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ค่ะ
คนใดก็แล้วแต่นะฮะเป็นถึงรัฐมนตรีแล้วแต่
ค่ะ
เราไปถึงที่นั่งเห็นปุ๊บที่ผนังห้อง
ค่ะ
รู้เลยว่ารัฐมนตรีคนนี้ หรืออธิบดีคนนี้อยู่ระดับไหน จากการดูรูปข้างหลัง
อา อ๋อค่ะ
ครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
รูปของ ดูรูปข้างหลังรู้เลยว่า เป็นคนระดับไหน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับ ครับ
ถึงตรงนี้เนี่ยทำให้ดิฉันพอจะสรุปได้ว่าคุณไมตรีกำลังจะบอกว่าการ
ครับ
ติดประดับรูปภาพในห้องทำงานในบ้านจะบ่งบอกถึงอุปนิสัยใจคอรสนิยมของท่านเจ้าของที่ทำงานนั้นของท่านเจ้าของบ้านนั้นนะคะบางทีในวันนี้สังคมเปลี่ยนไปจนคนอาจจะไม่มีเวลาหรือไม่ได้สนใจหรือมองข้ามศิลปะไปนะคะบางทีสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ท่านเพลิดเพลินแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจหรือทำให้คลายเครียดได้นะคะยังไงก็ตาม อย่าเพิ่งเลิกอ่านหนังสือกันนะคะ หลายคนบอกว่า คนสมัยใหม่จะไม่อ่านอะไรเกิน8บรรทัด เพราะฉะนั้นถ้าเขียนอะไรหลอกไว้อ่านข้างต้นเนี่ยเขาสรุปไปแล้วบรรทัดหลังจากบรรทัดที่8ไปไม่มีใครสนใจแล้วอันนั้นก็เริ่มจะเป็นอันตรายสำหรับอะไรที่ ซ่อนอยู่ใน wording ในคำพูดในประโยคที่มันเลยจาก8บรรทัดไปบางทีถ้าเราอ่านไม่ละเอียดเราอาจจะเสียเปรียบได้หรืออาจจะทำให้มุมมองเปลี่ยนไปวันนี้ต้องขอเป็นกำลังใจและขอชื่นชมคุณไมตรี
ครับ
ลิมปิชาตินะคะ
ขอบพระคุณครับ
ก็ขอให้ได้รับรางวัลอะไรอีกอย่างน้อยก็เป็นคนทำหนังสือที่เป็นสื่อสร้างสรรค์ค่ะเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่มาพูดคุยในรายการต้องขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามชมรายการของเรานะคะรักเมืองไทยก็จะอยู่คู่กับคนไทยแล้วก็จะพยายามที่จะอนุรักษ์รักษาคนดีมีคุณธรรมผ่านรายการนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ